เอาละค่ะ วันนี้นะคะพ่อกรกับน้อง JK กำลังเล่นต่อตัวอักษร ABC กันอยู่ค่ะสองพ่อลูกนะคะ ช่วยกันทำ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าน้อง JK จะใส่ตัวอักษรได้ไหมนะครับ
โอเค
นี่ H I
อันนี้เราทำกรอบมันไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
J
น้อง JK แบบตื่นเต้นมากนะคะ
ชอบมากชอบมาก
ชอบ ABC สุดๆ
J A นี่ J J
น้อง JK ตื่นเต้นไหม น้อง JK อยากเล่นไหมคะ เอ้ยช่วยคุณพ่อ
นี่ L
ไหนไหนไหนช่วยป๊าป๋าด้วยค่ะ อันนั้นตัวอะไรเนี่ย
R
ตัว V
V N O P
M N O P
เอา M
น้องต่อเลยค่ะ นี่น้องต่อด้านล่าง
E F G H I J K
นี่ต่อ ตรงเนี้ยต่อตรงเนี้ย นี่เอาขาออกก่อน เอาขาออกก่อน โอเค ต่อเลย M N ก่อนค่ะ N N
N N สนุกใหญ่ R N O อยู่ไหนเนี่ย
โอ
O
้
P P อยู่นี่นะ
นู่น ตัว O อยู่ด้านหลังพ่อกร
P O O O P แล้วก็
Q
Q R R อยู่ไหน S ต้อง S
แล้วตัว R หายไปไหน
หาอยู่ R นี่ Q R โหหายากเหมือนกันนะเนี่ย S T U
V U V V ตรงนู้นดิพ่อกร
T U R V W
X เจ๊เก๋
X
ชอบใช่ไหม ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้น้อง JK นะคะเอาตัวอักษรเนี่ยไปใส่ในช่องดูซิว่าจะใส่
ใช่ ถูกไหม
ถูกหรือเปล่า อันนี้เราไม่เคยสอนน้อง
อ้าว
JK เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
มาดูกัน
ถูกมากเลยครับตัว K
<laughs> ตัว
ใส่ A แล้ว นี่
A
อันนี้ทุกคนอันนี้อะไรน้อง JK
A
A โอเคพาไปใส่ A เลย
A อยู่ไหน Where is A? Where is A? A A
ไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นตัว V ลูก
นี่มาเดี๋ยวพ่อพามาหานี่ A ใส่ตรงนี้
Where is A? Yay! Good job.
อันนี้ล่ะอันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรคะ B B
B
B ใส่ตรงไหน B ใส่ตรงนี
B ใส่ นี่่
เย้
B
B
เย้
อ่ะต่อไป
Next alphabet
C
C.
C ไหมใส่เร็วน้องเจเคใส่เร็วใส่ C เร็ว
C.
ให้น้องเจเคใส่ C นะครับ D
D.
เอาใส่ไป D นี่อ่ะใส่ C ใส่ D ต่อไปตัวนี้คือตัว E
E.
น้องเจเคใส่ตัว E เร็วไหน E ใส่ตรงไหน
E. E.
โอ้เก่งเก่ง
E.
นี่ใส่เป็นอยู่นะ ว้า
Wow.
ว มากเลยและต่อไปนี่คือ
E.
F
F.
น้องเจเค
J K
เจเค
F.
มาใส่เร็วใส่ตรงไหนคะ
F F
นี่
F.
F นะครับต่อไปคล้ายกันมากเลยถึงว่าในการ์ตูนจะมีการสับสนนะครับระหว่างตัว G กับตัว Q เนาะต่อไปตัว G
G.
G อยู่ไหน
Where is G?
นี่ใส่เร็ว
This is G.
ว้าวโอ้เก่งมากต่อไปตัวนี้คือตัว
Yeah. H.
H ต่อไป
H. H.
โอ้เก่งนะเนี่ย
Yes. Good job. H.
ว้าวโอ้โหตบมือ
Yeah.
ต่อไปตัว I อยู่ไหนคะ
Next is I. Where is I?
เอาใส่เร็วใส่เร็ว
I I I อยู่ไหน ไม่ใช่ลูก I I ที่น้องถืออยู่อ่ะเย่ถูกต้อง
นี่ต่อไปตัว
J
J เนาะ
J อยู่ไหน ถูกแล้วแต่ใส่ผิดด้าน พยายามใส่
พยายาม
นี่ J อยู่นี่ J อยู่นี่นี่
J อยู่นี่
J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  เย้
เย่
ต่อไปตัวนี้ตัว
Next is K.
K อ่ะน้อง JK ใส่ตัว K เร็วไหนโอ้
โอเค เย่ K
เก่งมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมต่อไปตัว
L
L อ่ะน้อง JK ตัว L แล้วลูกใส่เร็วนี่
L เย
โอ้
้
ต่อไปตัว
M
M อ่ะ
M
น้อง JK เอาตัว M ไปใส่
M JK M. This is M. JK M. เย้
โอ้
M. เย้ Good job.
เก่งนะเนี่ย ต่อไปตัวนี้คือตัว
N
N เอาตัว N ไปใส่
N N ไหน
N อยู่ไหนไม่ใช่
N?
N อยู่ใกล้ตัว
Where is N?
N
N.
โอ้
Woo!
เย
เย้
้
อันต่อไปนี่ตัวอะไร
O
โอ้ เอาไปใส่
O
อันนี้ O ใส่ตรงนี้ O
O
นี
เย่้เอา M มาใส่ด้วย
ต่อไปนี่ตัว
P
นี่ตัว P P อยู่ตรงไหน
ไหน P ไหน P
นี่
ไม่ใช
ไม่ใช่ ่
นี่ P อยู่นี่ P อยู่นี่ โอเค
โอ้
P ใส่เลยค่ะ ใส่เลย นี่ P
โอเคต่อไปนี่ตัว
P
Q
Q
ว้าว
Q
น้องเจเคใส่ Q เลย Q อยู่ตรงนี้ นั่นแหละถูกแล้วว้าว
โอ้ยหมุนดีๆหมุนดีๆโอเค อีกนิดนึง
นี่
ใช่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 แล้ว
เดี๋ยวพ่อช่วยเดี๋ยวพ่อช่วย นี
เย้ Q
่ ต่อไปตัว
R R นี่น้องเหยียบอยู่น้องเหยียบ
ที่เท้าน้องเลย
นี่นี่นี่ไม่ใช่นี่นี่นี่ R yes ใช่แล้ว
โอ้โห
R
เอาใส่ไป เยี่ยมมาก
R
ต่อไปนี่ตัวอะไรครับ
S
S S อยู่ไหน
นี่ S อยู่ทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวตัว S ใส่ตรงนี้ นี่ตัว S
อันนั้นตัว O ค่ะ
นะครับ นี่ S เนาะแล้วต่อไปตัว
ตัว V
V
V
V ใส่ตรงนี้นะครับ ชื่อ
V
ต่อไป
W W
W มาดูเร็วเราใส่ตรงนี
นี่
แล้วก็
ต่อไป next
นี่
X
X
X
รูปกากบาทนะครับใส่ตรงนี้เนาะ
X
แล้วก็ต่อไป
Y
Y ใส่ตรง
Y
นี้ แล้วก็ตัวสุดท้าย
Z
3 Z
yes
ประเทศไทยเราเรียกว่า Z
Z <laughs>
ใส่ตรงนี้อ้าวเสร็จแล้ว
เย้ ว้าว นี่คือตัวอักษร ABC ที่น้อง JK กับพ่อกรช่วยกันประกอบนะคะไหน ทุกคนมาดู ABC พร้อมกันดีกว่านะA B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z
เย้
เย้ นี
สนุกไหม่ ไปไป
ABC หลากสีของเรา
นี่อ่ะน้องเจเค เอานอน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 เร็ว
ว้า
เออ
ว
เย่
เย
น้องเจเค้เย่เย่ก่อน เย่
เย้ เจ๊เก๋เจ๊เก๋เย้
เย่แล้วนี่ก็คือ ABC ของน้อง JK นะครับ
ใช่ค่ะ
น้อง JK ชอบมากเลยนี่นอนเกลือกกลิ้งอยู่ นี่ก็เป็นที่นอนของน้องนะ
นี่
น้อง JK
น้องชอบมากเลย
เขาชอบตัวอักษร ABC นะครับ อายุตอนนี้ก็1 ขวบ 10 เดือน
10 เดือน แต่พอได้ยินเสียงเพลง ABC หรือว่าพ่อกับแม่ร้องเพลง ABC ให้ฟังนี่คือแบบจะดีใจมากชอบมากนะคะ
ชอบมาก โอ้โหเป็นที่นอนของเขาแล้ว
<laughs>
ความรู้สึกที่
เป็นไงชอบไหมคะ น้องชอบไหม น้องชอบใช่ไหมคะ
ชอบแหละน้องกิ้งไปแล้วเห็นไหม
ชอบแหละเนาะ โอเค เดี๋ยวเราให้น้องเจเคนะคะ ได้เรียนรู้ ABC แล้วก็นอนเกลือกกลิ้งอยู่บน ABC ของเขาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะ